สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับ ก็จะได้มาตามหาเหรียญ มารับซื้อเหรียญแบบที่ผมอยากจะได้นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมให้เหรียญละ สี่หมื่น บาทนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมารับซื้อตามหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา สอง บาท ปีเยาวชนสากล ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปใจเย็นด้วยนะครับ อย่ารีข้ามนะครับ เพราะว่าถ้ารีข้ามนั้นจะข้ามขั้นตอนการอธิบายไปด้วยนะครับ จะไม่เข้าใจนะครับ ภาพแรกนี้ก็คือแบบที่ ปกติหาง่ายนะครับ ก็คือแบบที่หาง่าย ที่ราคายังถูกนะครับ แบบนี้ก็คือแบบไม่ขัดเงานะครับ พื้นผิวของเหรียญก็จะมีลักษณะเป็นสีบอลๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ขัดเงาแบบนี้นะครับ ไม่แพงนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ถ้าแบบนี้ผมให้เหรียญละสองบาทห้าสิบสตางค์ถึงสามบาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่เพื่อนๆก็คงจะมีเยอะหน่อยนะครับ ถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับ มีเป็นร้อยสองร้อยเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบราคาถูกนะครับ ส่วนแบบราคาแพงนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบขัดเงานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ ทั้งแบบธรรมดาราคาถูกแล้วก็แบบขัดเงานะครับ ถ้าแบบขัดเงานั้นจะเป็นภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับ พื้นผิวของเหรียญก็จะเป็นดำๆเงาๆแบบนี้นะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แบบราคาแพงนั้นจะเป็นภาพทางขวามือทางหน้าจอนะครับ เป็นแบบขัดเงานั่นเองนะครับ หากใครมีนะครับเหรียญสองบาทรุ่นนี้นะครับ เหรียญสองบาทปีเยาวชนสากล ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ถ้ามีแบบขัดเงานะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ สี่หมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าแบบไม่ขัดเงาแบบภาพเหรียญทางซ้ายมือทางหน้าจอ ผมรับซื้อเหรียญละสองบาทห้าสิบสตางค์ถึงสามบาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นแบบขัดเงาแบบภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ผมให้เหรียญละ สี่หมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับ อยากจะส่งรูปให้ผมดูนะครับ ก็ส่งมาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ก็คือ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ วาย วาย อี อี บี บี ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ